สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำ7วิธีเพิ่มค่าไตให้กลับมาปกตินะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ หลายคนก็มาถามหมอหมีเยอะมากเลยนะครับ เวลาตรวจสุขภาพประจำปี หรือว่าตรวจเช็คร่างกายนะครับ แล้วพบว่ามีค่าไตที่สูงขึ้นนะครับ การทำงานของไตลดลงนะครับ แล้วก็ถามหมอหมีว่าเฮ้ยเราเป็นไตเสื่อมแล้วหรือเปล่า ไตเสื่อมเรื้อรังแล้วหรือเปล่า แล้วเราจะกลับมาเป็นปกติได้หรือเปล่านะครับ ดังนั้นหมอหมีขออธิบายก่อนนะครับ ปกติเนี่ยพอเวลาค่าไตขึ้นหรือว่าการทำงานของค่าไตลดลงนะครับ เราจะแบ่งออกเป็น 2 อย่างด้วยกันครับ คือการที่มีอาการไตวายเฉียบพลันนะครับ อีกอันหนึ่งคือไตวายเรื้อรังนะครับต้องแยกก่อนนะครับไตวายเฉียบพลันคือเวลาที่เรามีอะไรมากระทบต่อร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขาดน้ำก็ได้ท้องเสียเยอะๆนะครับ ค่าไตก็ขึ้นได้นะครับ หรือว่ามีการเจ็บป่วยค่าไตก็ขึ้นได้ การทำงานค่าไตก็ลดลงได้นะครับ ดังนั้นแนะนำว่าถ้าเราแก้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยค่าไตก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ ปล่อยให้ค่าไตของเราเนี่ยน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเป็นเวลา 3 เดือนนะครับ โดยที่เราไม่ปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะครับ ก็จะทำให้ไตเสื่อมเรื้อรังนั่นเอง ดังนั้นครับวันนี้หมอหมีเลยจะมาแนะนำ7เคล็ดลับดีๆนะครับในการที่จะเพิ่มค่าไตขึ้นมาให้กลับมาเป็นปกติเดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่าไอ้7วิธีนี้มีอะไรกันบ้างครับ ข้อที่1นะครับให้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับการรับประทานอาหารนี่เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับที่จะช่วยให้ไตของเราดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนะครับแนะนำว่าให้เรารับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะครับและอาหารเป็นอาหารที่สุกสะอาดนะครับงดอาหารที่แบบดิบๆสุกๆอันนี้ไม่เอานะครับเพราะว่าเวลามีการปนเปื้อนเชื้อโรคแบบนี้นะครับก็อาจจะทำให้เราเนี่ยท้องเสียพอท้องเสียมากๆเนี่ยไตอาจจะขาดน้ำก็ได้นะครับต่อมาครับให้เราหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่เค็มจัดนะครับเพราะว่าอาหารเค็มจัดก็จะมีส่วนประกอบของโซเดียมที่สูงนะครับไตมีหน้าที่ในการขับเกลือนะครับดูดเกลือกลับปรับสมดุลเกลือต่างๆนะครับการที่เรารับประทานอาหารที่มีเกลือเยอะๆเข้าไปไตก็จะทำงานหนักนะครับนอกจากนี้เนี่ยความดันของเราก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับก็จะไปส่งผลทำให้ไตวายมากขึ้นด้วยนะครับดังนั้นแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีเกลือสูงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารกระป๋องนะครับหรือว่าเนื้อเค็มเนื้อตากแห้งนะครับอาหารสำเร็จรูปต่างๆอันนี้ให้หลีกเลี่ยงเลยนะครับส่วนอาหารอื่นๆนะครับแนะนำว่าให้ลดพวกของหวานของมันนะครับของทอดอะไรต่างๆก็จะช่วยให้ไตของเรากลับมาเป็นปกติได้ครับต่อมาข้อที่2นะครับให้ดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับโดยปกติไตจะมีหน้าที่ในการปรับสมดุลน้ำปรับสมดุลเกลือแร่ต่างๆนะครับการที่เราดื่มน้ำน้อยเกินไปหรือว่าดื่มน้ำมากเกินไปนะครับก็จะอาจจะทำให้ไตเนี่ยทำงานหนักแล้วก็มีผลต่อไตได้นะครับดังนั้นแนะนำว่าให้เราดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับโดยในแต่ละวันเนี่ยควรดื่มให้ได้อย่างน้อย 1.5 ถึง 2 ลิตรขึ้นไปนะครับและก็ดูสังเกตสีปัสสาวะของเราถ้าสีปัสสาวะของเรามีสีเหลืองเข้มมากๆแสดงว่าเรายังดื่มน้ำไม่เพียงพอแล้วนะครับจำเป็นที่จะต้องดื่มน้ำเพิ่มไปนะครับและน้ำที่ดีที่สุดนะครับที่ช่วยในการบำรุงไตนั่นก็คือน้ำเปล่านั่นเองน้ำเปล่าสะอาดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเย็นน้ำอุ่นน้ำร้อนอันนี้ถามมากันเยอะมากนะครับบอกเลยครับว่าดื่มได้หมดนะครับไม่ว่าจะน้ำเย็นน้ำร้อนหรือว่าน้ำปกติอันนี้ดื่มได้เลยแต่ต้องดื่มในปริมาณที่เพียงพอนะครับก็จะช่วยเพิ่มค่าไตของเราให้กลับมาเป็นปกติได้ครับต่อมาข้อที่3นะครับให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับหมอหมีพูดทุกคลิปเลยครับว่าการออกกำลังกายเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับเรื่องค่าไตก็เหมือนกันนะครับค่าไตใครที่มีค่าที่สูงขึ้นนะครับการทำงานไตลดลงแบบนี้นะครับแนะนำว่าให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ได้แนะนำให้ออกไปจากบ้านในการออกกำลังกายนะครับก็ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็แนะนำว่าทำงานบ้านได้เลยครับปัดกวาดเช็ดถูบ้านอันนี้ได้เลยสำหรับคุณผู้ชายก็อาจจะทำสวนตัดหญ้าหรือว่าปลูกต้นไม้ก็ได้นะครับหรือว่าใครมีอุปกรณ์การออกกำลังกายก็ได้ใครมีลู่วิ่งก็วิ่งได้เลยหรือว่ามีจักรยานปั่นอยู่กับที่อันนี้ก็ปั่นได้เลยนะครับหรือว่าใครจะเปิด YouTube ดูก็ได้นะครับเต้นแอโรบิกก็ได้ทำโยคะก็ได้นี้ได้หมดเลยครับแนะนำว่าในแต่ละวันควรได้อย่างน้อยเนี่ย30 นาทีนะครับแล้วก็ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยให้ออกกำลังกายอย่างน้อย5วันก็จะช่วยให้ไตของคุณแข็งแรงนะครับการทำงานของไตกลับมาเป็นปกติได้ครับต่อมาข้อที่4นะครับให้คุมน้ำหนักให้ปกตินะครับใครที่น้ำหนักเยอะๆมีภาวะอ้วนลงพุงนะครับแนะนำว่าให้ลดน้ำหนักครับยิ่งใครมี BMI นะครับมากกว่า 30 ขึ้นไปอันนี้อันตรายแล้วครับเพราะว่ามีงานวิจัยพบว่าใครที่มีภาวะอ้วนลงพุงเป็นเวลานานๆนะครับจะทำให้ไตเนี่ยทำงานหนักแล้วก็ไตเสื่อมลงเรื่อยๆนะครับดังนั้นแนะนำว่าให้รีบลดน้ำหนักลงมาสำหรับใครที่ไม่รู้เฮ้ยจะมีวิธีอะไรบ้างในการที่จะลดน้ำหนักนะครับหมอหมีพูดไว้หลายคลิปแล้วเดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนไปไล่ดูกันได้เลยครับมีแต่เคล็ดลับดีๆทั้งนั้นนะครับลองนำไปปฏิบัติกันดูนะครับรับรองเลยครับว่าลดน้ำหนักได้แน่นอนครับต่อมาข้อที่5นะครับให้นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับการที่เรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับในแต่ละวันบางทีดูซีรีส์เล่นมือถือแบบนี้นะครับอันนี้ไม่เอานะฮะก็จะทำให้ไตของเราไม่แข็งแรงได้นะครับแนะนำว่าในแต่ละวันควรนอนหลับให้สนิทนะครับอย่างน้อยเนี่ย 6-8 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยได้พักผ่อนนะครับจากการที่เราตรากตรำทำงานมาทั้งวันนะครับนอกจากนี้เนี่ยเวลาเรานอนหลับแล้วร่างกายของเราจะมีการหลั่งฮอร์โมนพวก growth hormone ออกมานะครับไอฮอร์โมนตัวนี้ครับก็จะไปช่วยในการที่จะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของเราไปช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะครับดังนั้นแนะนำเลยครับว่าให้นอนหลับให้เพียงพอไตของคุณก็จะแข็งแรงนะครับค่าไตการทำงานของไตก็จะกลับมาเป็นปกติได้ครับต่อมาข้อที่6นะครับหลีกเลี่ยงการทานยาโดยไม่จำเป็นนะครับยิ่งพวกยาแก้ปวด ยาสมุนไพรต่างๆนะครับหรือว่าพวกยาขับปัสสาวะต่างๆนะครับอันนี้แนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะรับประทานยานะครับแต่สำหรับพวกยาที่เรารับมาจากคุณหมอนะครับไม่ว่าจะเป็นยาเบาหวานยาความดันยาไขมันอะไรนี้ทานได้ตามปกตินะครับและทานนานๆยิ่งมีประโยชน์นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยแบบพอหมอหมีบอกไม่ให้รับประทานยานี่เลิกทานยานี่ไม่ใช่นะครับแนะนำว่าให้ทานยาตามคุณหมอสั่งเนี่ยก็จะปลอดภัยมากๆแล้วก็จะช่วยบำรุงไตด้วยแต่สำหรับยาไหนที่ไม่จำเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกยาแก้ปวดยาสมุนไพรอะไรต่างๆแนะนำว่าทานเท่าที่จำเป็นเท่านั้นหรือว่าถ้าอยากทานแนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์ก่อนค่อยรับประทานนะครับก็จะช่วยให้ไตของคุณแข็งแรงครับต่อมาข้อที่7นะครับข้อสุดท้ายนะครับให้หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์และงดสูบบุหรี่นะครับ หลายคนไม่รู้นะครับว่าไอตัวแอลกอฮอล์นะครับไม่ว่าจะเป็นเหล้าสีเหล้าขาวไวน์เบียร์อะไรต่างๆเนี้ยนะครับมีผลต่อไตนะครับยิ่งบุหรี่นี่มีผลมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีงานวิจัยพบว่าคนที่ดื่มเหล้านะครับแล้วก็สูบบุหรี่เนี่ยทำให้ไตวายมากขึ้นนะครับดังนั้นแนะนำเลยครับว่าสำหรับใครที่ตอนนี้โอ้โหค่าไตเริ่มไม่ดีแล้วนะครับการทำงานของไตลดลงมากๆแล้วแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงเลยครับพวกแอลกอฮอล์ต่างๆบุหรี่ต่างๆนะครับก็จะช่วยให้ไตของคุณเนี่ยกลับมาทำงานเป็นปกติและนี่คือทั้งหมดนะครับ7วิธีนะครับที่จะช่วยเพิ่มค่าไตของคุณให้กลับมาเป็นปกตินะครับ แนะนำเลยครับว่าให้นำไปปฏิบัติกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ค่าไตไม่ดีหรือว่าคนที่ปกติก็ทำได้นะครับอันนี้มีประโยชน์มากๆนะครับแนะนำว่าให้ทำให้ครบ7วิธีนะครับก็จะช่วยให้ไตของคุณแข็งแรงบำรุงไตของคุณครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้หมอหมีมีเพจ Facebook ด้วยนะครับพิมพ์ได้เลยครับว่าหมอหมีเม้าท์มอยไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย